สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากที่วิ่งวิ่งเดินเดินออกกำลังกายรอบคูเมืองเสร็จ วันนี้ได้เดินกับวิ่งเยอะหน่อยนะฮะ เพราะเป็นวันหยุด ก็ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม 2563 นะครับ เมื่อคืนนี้ผมมีโอกาสได้ร้องเพลงเก่าๆนะครับ ของสุเทพ หรือว่าชรินทร์ อะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่ใช่เพลงสมัยนี้นะฮะ ผมสังเกตเนื้อร้องนะฮะเขาจะมีความสละสลวยมากเลยเพลงเมื่อก่อนนะฮะ คือเพราะมากเลย แต่งได้ดีนะฮะ คือ มันเป็นศิลปะจริงๆอะนะ ผมรู้สึกว่าเวลาร้องแล้วจะฟินกับเนื้อร้องมากเลย ปกตินี่ผมไม่ค่อยจะเน้นเนื้อร้องเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วจะฟังทำนองกับดนตรีมากกว่า แต่ว่าเพลงสมัยก่อนเนี่ย ผมรู้สึกว่าเนื้อร้องเขาแต่งได้ สละสลวยและเมียดละไมมากเลย คือผิดกับสมัยนี้นะฮะสมัยนี้โห คำอะไรซะก็มีไม่ได้ว่านะคือ ไม่มีศิลปะเลยอะเหมือนกับเราพูดไปเรื่อยอะใครๆก็แต่งได้นะ แบบเนี้ยไม่มีความสัมผัสคล้องจองเหมือนเพลงเมื่อก่อนเลยอะ ก็ยังไงก็ลองฟังกันดูนะฮะว่าที่ผมพูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะช่วงนี้ อากาศเชียงใหม่ก็เริ่มเย็นลงมากแล้วนะครับตอนเช้าๆนี่จะเย็นเลยผมต้องลุกขึ้นมาปิดพัดลม ปกติเนี่ยผมจะโอ้เปิดพัดลมทั้งคืนทั้งวันน่ะคือปิดไม่ได้นะฮะเพราะว่า อากาศมันร้อนมากเลยนะแต่ตอนเนี้ยช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึก อากาศค่อยเหมือนหน้าหนาวหน่อย อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าหน้าหนาวปีนี้เห็นเขาบอกว่าจะหนาวมากๆเลยแต่ก็กลัวว่า จะหนาวแป๊บเดียวนะเหมือนทุกปีอะหนาว 3-4 วันก็ร้อนอะไรเงี้ยนะ ก็อยากให้หนาวนานๆหน่อยนะครับปีนี้นะ เมื่อกี้เดินผ่านตรงบริเวณคูเมืองนะฮะเห็นป้ายของเทศบาลขึ้นว่าลอยกระทงปีนี้นะฮะ จะมีในวันที่ 31 กับวันที่ 1 พฤศจิกายนโอ้ปีนี้มาไวนะ ลอยกระทงปีนี้มาไวมากเลยต้องยอมรับเลยนะเมื่อวันก่อนนะครับผมไปเดินที่ตลาดวโรรสกับต้นลำไยทำไมเขาเปิดเพลง ลอยกระทงกันแล้วอะไรเงี้ยอ๋อ กลายเป็นว่ามันใกล้เข้ามานี่เองนะฮะผมก็เข้าใจนึกว่าจะเป็นประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือนนู่นกลายเป็นว่าเป็นต้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะฮะ ก็คือวันแรกก็คือ31ตุลาคมเลยไม่น่าเชื่อว่าจะมาไวขนาดนี้ วันนี้มานั่งพักผ่อนแล้วก็มาคุยให้ฟังเฉยๆ ยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยพบกันในคลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวจะยาวเกินไปเพราะว่าคนสมัยนี้เขาจะไม่ฟังคลิปยาวๆกันแล้วนะครับเขาจะเลื่อนผ่านนะฮะยังไงค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ